คุณผู้ชมลองน้ำมันปาล์มแดงไปทำอาหารกันหน่อยไหมครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพของชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังนะครับที่เขาสกัดเอาน้ำมันปาล์มแดงมาต่อยอดนะครับทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างครับทั้งกินทั้งทานนะครับหวังดันราคาแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตชาวสวนปาล์มให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ นำเมล็ดปาล์มสดมาเข้าตู้อบนะครับเพื่อไล่ความชื้นออกแล้วก็นำเมล็ดที่ผ่านการอบไล่ความชื้นแล้วนะครับไปเข้าเครื่องสกัดได้น้ำมันปาล์มแดงที่มีคุณภาพนะครับเป็นน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์เลยครับส่วนเส้นใยกับเมล็ดในปาล์มที่เหลือจากการสกัดน้ำมันปาล์มแดงแล้วก็นำไปเข้าเครื่องคัดแยกเส้นใยแล้วก็เมล็ดในปาล์มโดยเส้นใยปาล์มนะครับสามารถเอาไปทำปุ๋ยส่วนเมล็ดในปาล์มนะครับถ้านำไปสกัดจะได้น้ำมันเมล็ดในปาล์มราคาขายจะสูงกว่าราคาน้ำมันปาล์มดิบนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพสูงกว่าอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันท่าสะบ้าตำบลท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับมีสมาชิกประมาณสามสิบคนส่วนปาล์มน้ำมันเนื้อที่รวมกว่าห้าร้อยไร่นะครับ โดยร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคกระบี่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยตรังมทรตรังนะครับร่วมกันศึกษาวิจัยจนได้เครื่องมือสกัดน้ำมันปาล์มและได้ผลิตภัณฑ์มาตรฐานอย.แล้วด้วยครับ เมื่อสกัดน้ำมันปาล์มจากต้นนะครับจะได้น้ำมันปาล์มแดงบริสุทธิ์ที่ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมีและฟอกสีครับออกมาเป็นน้ำมันรวมด้านบนนะครับจะเป็นสีแดงก็คือน้ำมันโอเลอินส่วนด้านล่างน้ำมันสีเหลืองก็คือไขสเตียรินนะครับซึ่งน้ำมันปาล์มแดงได้ส่งไปวัดคุณภาพแล้วนะครับได้ค่าแคโรทีนอยด์ถึง หนึ่งพันสิบ พี พี เอ็ม ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A แล้วก็ค่าวิตามิน E ไทโคโตรอีนอลนะครับประมาณ เจ็ดร้อย พี พี เอ็ม ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าน้ำมันปกติครับเพราะว่าใช้วิธีสกัดด้วยวิธีธรรมชาติไม่ผ่านกรรมวิธีมีทั้งวิตามิน E วิตามิน A ที่สูงมากครับแล้วก็คงคุณค่าสารเบต้าแคโรทีนด้วยที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้สูงเลยครับน้ำมันปาล์มโอเลอีนนะครับจึงเหมาะกับการบริโภคได้เลยครับ
บอกว่ามันทำได้หลายอย่าง ปาล์มน้ำมันท่าสะบ้า กิน กินสด ได้เลยทำไข่เจียวปรุงอาหารอะไรได้ปกติแต่ขอให้อุณหภูมิ ความร้อนเนี่ยต่ำๆเพราะว่าสีแดงถ้าโดนความร้อนเยอะค่ามันก็จะหาย เพราะงั้นไอเนี้ยในน้ำมันปาล์มแดงของเราเนี่ยค่ะเราส่งไปวัดแล้วได้ค่าแคโรทีนอยด์ หนึ่งพันสิบ พี พี เอ็ม นะคะแล้วก็วิตามิน E ของเราเนี่ย E ไตรโคอีนอลเนี่ยนะคะ E เนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดร้อย ซึ่งมันสูงกว่าค่าน้ำมันทั่วไปโดยปกติเพราะว่าเราใช้วิธีธรรมชาติในการสกัด นะคะแต่ว่า ในในเชิงการตลาดจริงๆอะค่ะ น้ำมันที่ตลาดจะซื้อไปกินก็คือน้ำมันเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าน้ำมันโอเลอิน โอเลอินที่เป็นน้ำมันธรรมชาติของเราเนี่ยไม่ผ่านกรรม คือถ้าเป็นเกณฑ์อย.เขาบอกว่าน้ำมันไม่ผ่านกรรมวิธี
กลิ่นวิว่าโรสกลิ่นพีชแล้วก็กลิ่นมะกรูด
และส่วนที่เหลือจากน้ำมันปาล์มโอเลอินก็คือส่วนสีเหลืองๆก็คือไขสเตียรินนะครับพอโดนความร้อนก็จะละลายออกมาเป็นสีแดงเหมือนกันจากการศึกษาวิจัยพบว่ามีสารออกฤทธิ์ในการนำซึมเข้าใต้ผิวหนังได้ดีเลยครับแล้วก็ออกฤทธิ์ในการรักษาลดการอักเสบนะครับจึงพัฒนาอีกหลายผลิตภัณฑ์เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยแล้วก็เป็นเครื่องสำอางนะครับอย่างเช่นไขปาล์มทำเป็นปาล์มนวดหลอดสีเหลืองนะครับใช้สำหรับการนวดผ่อนคลายแก้ปวดเมื่อยอโรมารูปแบบลูกกลิ้งนะครับอันนี้ก็คือใช้ทากลิ้งเฉพาะจุดได้เลยครับแก้ปวดเมื่อยให้กลิ่นหอมกรุ่นด้วยแล้วก็ผ่อนคลายขวดละหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับน้ำมันบำรุงผิวนะครับบอดี้ออยล์ราคาขวดละสองร้อยห้าสิบบาทมีสบู่ก้อนสบู่เหลวที่ใช้น้ำมันธรรมชาตินะครับให้ความชุ่มชื้นกับผิวรักษาผดผื่นคันเหมาะกับคนผิวแห้งนะครับก็ขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็มีขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทและเซรั่มน้ำมัน
เมื่อเช้าแม่ออกจากห้องน้ำเพราะว่าใช้สบู่อะไร แม่ใช้กินในนั้นเลยกินของแม่
อันนี้มันเป็นสบู่
ปาล์มแดงผสมกับบัวบกซึมเร็วกลิ่นหอมนะครับ
คือโลชั่นค่ะเนี่ยค่ะเขาก็เขาก็เนี่ยใช้นิดเดียวสองสามหยดแล้วก็
และกำลังร่วมกับอาจารย์พัฒนาต่อยอดเพิ่มอีกหลายผลิตภัณฑ์เลยครับ
มีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ทั้งแขน
เป้าหมายในอนาคตเราจะพัฒนาน้ำมันของเราเนี่ยพอเราได้มาตรฐานเสร็จแล้ว เราจะทำเป็นซอฟต์เจล ที่ให้คนบริโภคง่ายๆไปผสมกับ สมุนไพรอื่นๆเพราะว่าตอนนี้มีกำลังจะทำวิจัยร่วมอยู่กับอาจารย์เขาคือเอา เอาน้ำมันปาล์มแดงไปผสมกับ ที่เขาใช้รักษาข้อเข่าอะค่ะ อะไรคอลลาเจน คอลลาเจนผสมน้ำมันปาล์มแดงกำลังกำลังเขียนหัวข้อกำลังจะเขียนหัวข้อให้อาจารย์เขาไปวิจัยให้อะค่ะ
ที่ผ่านมาครับเกษตรกรชาวสวนปาล์มผลิตปาล์มน้ำมันได้ก็ส่งขายโรงงานเท่านั้นเลยแต่ว่าช่วงนี้ผลผลิตออกมาเยอะนะครับชาวสวนก็ถูกกดราคาผลผลิตล้นตลาดอีกถ้าสามารถดึงเอาผลผลิตออกจากระบบแบบนี้มาแปรรูปเพิ่มมูลค่าทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไว้กินไว้ใช้เองได้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำเป็นธุรกิจเล็กๆในชุมชนของตัวเองได้ก็จะเป็นเรื่องดีครับและยังสามารถทำได้ในครัวเรือนด้วยครับผ่านการทำวิธีแบบง่ายๆอันนี้คือไม่ต้องมีเครื่องจักรแบบอุตสาหกรรมเหมือนกับในภาพแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เปิดพื้นที่ให้เรียนรู้ด้วยนะครับ ในอนาคตทางกลุ่มตั้งเป้าว่าจะพัฒนาคุณภาพนะครับให้เทียบเท่ากับเรื่องของน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นด้วยและอยากจะได้ความร่วมมือจากภาครัฐนะครับมาช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชาวสวนเพิ่มมูลค่ากันแบบนี้ครับ